สวัสดีค่ะ การสร้างวินัยให้ตัวเองเนี่ยเอ่อทำอะไรต่อเนื่องตลอดปีได้นี่เป็นเรื่องที่แบบหลายคนตั้งใจมากเลยนะคะ แต่ก็
ครับ ล้มเลิกกลางทางกันเยอะ
ใช่ค่ะ ล้มเลิกกันไปเยอะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเอ่อเจาะลึกกันดูจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นวิดีโอของคุณแน็กศิวกรที่เขาแชร์ประสบการณ์สร้างความขยันต่อเนื่องว่าแบบเอ๊ะมีแก่นสำคัญอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะสกัดเอาแบบหัวใจสำคัญจริง ๆ นะครับ แล้วก็เทคนิคที่เอาไปปรับใช้ได้จริงๆ
อืม
เพื่อให้การสร้างวินัยมันเอ่อไม่ใช่เรื่องที่น่าท้ออีกต่อไป
ค่ะ
โดยเราจะเน้นทำความเข้าใจเบื้องลึกเลยว่าทำไมเราถึงอยากทำแล้วก็ทำยังไงถึงจะทำได้เรื่อยๆครับ
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะสำคัญมาก ๆ คือการหา why
ครับผม
เหตุผลที่แท้จริงให้เจอ คุณแน็กเล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยพยายามออกกำลังกายมาเป็น สิบ ปีเลยนะคะ แต่ไม่สำเร็จ
อืมสิบปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแรงจูงใจตอนนั้นมันอาจจะยังเอ่อตื้นไปหน่อย แค่อยากหุ่นดีตามกระแสอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่พอเขาเจอ why ที่มันลึกกว่านั้น ว่าแบบอยากเป็นแรงบันดาลใจ อยากเป็นตัวอย่างให้คนอื่นทำในสิ่งที่ตัวเองพูดให้ได้จริงๆ
อ๋อ
คุณแน็กใช้คำว่าเหมือนปลดล็อกความคิดเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่มีพลังเพิ่มนะ แต่มันเติมเต็มจากข้างใน
โอ้โห จุดนี้มันคือการแยกแรงจูงใจภายใน กับแรงจูงใจภายนอกที่ชัดเจนมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
แรงจูงใจภายนอกอย่างการทำตามกระแส หรือทำเพราะอยากให้คนยอมรับ อันนี้มันมักจะไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่
อืม
แต่พอเจอ why ที่เป็นแรงจูงใจจากข้างในจริง ๆ แบบของคุณแน็กเนี่ย โอ้โห มันกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่แบบทรงพลังแล้วก็มั่นคงกว่าเยอะเลย
จริงค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือต้องคอยเช็คด้วยนะ ว่าสิ่งที่เรากำลังทุ่มเททำอยู่เนี่ยมันพาเราเข้าใกล้เป้าหมายจาก why นั้นจริง ๆ หรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่าเราแค่ทำตามตามกันไป เพราะเห็นคนอื่นทำแล้ว เออดูดีก็ทำบ้าง
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องให้มันสอดคล้องกันจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วพอเรามี why ที่ชัดเจนเป็นเหมือนเข็มทิศแล้วเนี่ยคำถามคือจะเดินตามเข็มทิศนั้นยังไงให้ไม่หลงหรือหมดแรงไปซะก่อนในแต่ละวัน
ครับผม
ซึ่งก็นำมาสู่แนวคิดข้อต่อมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนมุมมอง จากที่เคยกดดันตัวเองว่า โหต้องทำทุกวันเลยนะ
อืม ใช่ใช่
ให้หันมาโฟกัสแค่เอ่อวันนี้ทำให้ดีที่สุดก่อน
วันนี้ก่อน
ครับ คล้ายๆกับคำคมของวิลสมิธที่ว่าเวลาจะสร้างกำแพงใหญ่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งเป็นนึกถึงภาพกำแพง
ค่ะ
ให้สนแค่การวางอิฐก้อนตรงหน้าเนี่ยให้มันสมบูรณ์ที่สุดทีละก้อนก้อนไป
อ๋อ เห็นภาพเลย
หรือเหมือนการเดินย่ำในทุ่งหญ้าเส้นทางเดิมซ้ำๆทุกวันนะครับ
ค่ะ
แรก ๆ อาจจะยากหน่อย แต่พอนานๆเข้ามันจะกลายเป็นทางเดินที่ชัดเจนและก็ง่ายขึ้นเอง
อืม
การทำซ้ำๆในแต่ละวันนี้แหละครับ มันช่วยลดแรงต้านทางใจได้เยอะ
การโฟกัสที่วันนี้เนี่ยมันช่วยลดความรู้สึกว่าเป้าหมายมันใหญ่ไปจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ แล้วการได้เห็นความคืบหน้าเล็ก ๆ น้อยๆแต่ละวันนี้ก็สำคัญมากด้วย
สำคัญมาก ๆ ครับ
ในทางจิตวิทยาเนี่ย การที่เราได้ติ๊ก หรือบันทึกสิ่งที่เราทำสำเร็จไปในแต่ละวัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนนะ มันคือการสะสมหลักฐาน
อ๋อ หลักฐาน
ใช่ครับ หลักฐานของความก้าวหน้า ซึ่งมันสร้างความรู้สึกดี สร้างความมั่นใจ เป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้เราอยากไปต่อ
อืมทำให้มีกำลังใจ
ครับ การเห็นผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้ เช่น ค่า body fat ลดลง วิ่งได้ไกลขึ้น หรือทักษะอะไรที่มันดีขึ้น
ค่ะ
มันช่วยตอกย้ำว่า เอ้ย เรามาถูกทางแล้วนะ แล้วมันก็ทำให้การลงมือทำในวันถัดไปเนี่ย มันง่ายขึ้นด้วยครับ
นอกจาก สอง แนวคิดหลัก ๆ นี้แล้วนะคะ ยังมีเหมือนเครื่องมือเสริมที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ อย่างเรื่องการทำให้เป้าหมายมันชัดเจนอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ การมีภาพเป้าหมายที่ชัดเจน อย่างเช่นเอ่อการทำ Vision Board
ค่ะ Vision Board
หรือเขียนเป้าหมายไว้ในสมุดบันทึกที่เราเห็นบ่อยๆ
อืม
มันช่วยทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจครับท่ามกลางสิ่งรบกวนเยอะแยะในชีวิตประจำวันเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
มันช่วยดึงโฟกัสให้กลับมาที่ why ของเรา แล้วก็เป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้ง่ายขึ้น
และอีกอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือเรื่องของการมีกลุ่มสนับสนุน หรือที่เรียกว่า growth circle
ใช่ครับ อันนี้คุณแนะก็ย้ำเหมือนกันว่าการมีกลุ่มเพื่อนหรือชุมชนที่มีเป้าหมายคล้าย ๆ กันเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การให้กำลังใจกันเฉยๆนะ แต่มันเป็นการที่เราได้เห็นหลักฐานที่มีชีวิต
อ๋อ หลักฐานที่มีชีวิต
ครับว่าคนอื่นเขาก็กำลังพยายามอยู่ เขาก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งมันช่วยตอกย้ำความเชื่อมั่นแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราลงมือทำต่อได้ดีมากๆเลยครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วเหมือนจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะว่า การสร้างวินัยที่ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความอึด ความถึก ความทนอย่างเดียวจริง
สรุปแล้วนะครับ แก่นสำคัญที่เราได้จากการเออลองมาดูแนวคิดของคุณแนะครั้งนี้เนี่ยก็คือ หนึ่ง การค้นหา why
ๆ ค่ะ Why
ที่เป็นแรงขับเคลื่อนจากข้างในของเราเองจริงๆ
อืม
สอง คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ โดยโฟกัสที่ปัจจุบันลดแรงกดดันลง
ค่ะ โฟกัสที่วันนี้
ครับ และ สาม คือการให้คุณค่า แล้วก็มองเห็นความก้าวหน้าของตัวเองแม้จะเล็กน้อยก็ตาม
อืม
รวมถึงการใช้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็หาแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วยครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อาจจะลองนำแนวคิดเหล่านี้กลับไปทบทวนกันดูนะคะว่า why ที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนให้เราอยากทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ครับ
อะไรคือเหตุผลที่มันอยู่ลึกลงไปกว่าแค่ความอยากสำเร็จ หรือความต้องการผิวเผินที่เราอาจจะเคยบอกตัวเองหรือบอกคนอื่น
อืม
การเข้าใจจุดนี้จริง ๆ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกแรกเลยก็ได้นะคะ ที่จะช่วยปลดล็อกการสร้างวินัยที่แบบโคตรขยัน ได้ตลอดทั้งปีอย่างแท้จริงก็ได้ค่ะ